อ๋ออยู่ตรงนี้เอง วันนี้ก็มา ไลฟ์ลมๆทางทาง ผู้คนหายไปแล้วไปทำงานไปแล้วเนาะอีกทั้งวัน อ้าว น้องวนิดา น้องวนิดา สวัสดีจ้า รัตนาพรสวัสดีครับ หมายใจจริงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะครับผม ไม่ได้มานานเลยจ้า ก็คิดถึงเหมือนกันน้อง วนิดาเนาะ เป็นปีแล้วมั้งเนี่ยเกือบจะเป็นปีอยู่แล้วน้องมณีฉาย สวัสดีจ้าลายสามเนาะขอบคุณมากๆสวัสดีทุกท่านจากน้องวนิดาเนาะหมายใจจริง คุณวนิดา แสดงว่าไปเที่ยวทั่วโลกแล้วสิน้องสาวเรา <laughs> ไม่ได้เจอหน้ายังไม่ได้ทำช่องใช่ไหมยังมั้ง เกือบได้ปีแล้วประมาณเนี้ย อ่าแตงแตงซ้างเนาะอ่าเดี๋ยวเม้นมาใหม่ โอเค อย่าดิ้นนะจ๊ะ ใส่ประแจให้แล้ว อ่าใส่ให้แล้วจ้า ขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามา วนิดาก็ ยิ้มมาเนาะ คุณแตงช้างสวัสดีค่ะจากน้องมณีฉาย แตงช้างก็ส่งใจกอดกอดขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณ ทุกกำลังใจมานิด เดี๋ยว มานิด มานิด มานิดใส่ประแจให้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามา แตงช้างก็วนิดาสวัสดี มานิดสวัสดีทุกท่านเนาะ มานิดมณีฉายสวัสดี ขอบคุณกำลังใจครับผม วนหาที่ขึ้นที่ร่มๆเย็นๆไม่มี โอ้ยยุง จะลากไปกินแล้วประมาณนี้ ก็นั่นแหละสิน้องวนิดามาปัดให้ทีเนี่ย <laughs> แม่นม สวัสดีนะครับเอา เออโอเคโอเคแม่นมเนาะ อย่าดิ้นนะครับ อย่าใส่ประแจไม่ได้ ออนบิวตี้ อย่าดิ้นนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆครับผม ใส่ประแจให้หมดแล้วขอบคุณมากๆที่แวะมาวนิดาค่ะ คุณมานิตสวัสดีออนบิวตี้สวัสดีจากน้องวนิดา <coughs> งูจะลากเข้าไปป่าแล้ว ประมาณนี้โอ้ยไม่มีใครช่วยเลยน้องจ๋า <laughs> แตงช้างสวัสดีน้องออน สวัสดีค่ะ น้องวนิดานี่หยอกเย้าดีตั้งแต่แรกเนาะ จะเป็นปีอยู่แล้วเพิ่งเพิ่งมาเห็นหน้านี่นะ ไปไหนมาก็ไม่รู้ ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากมาย บ่าวกวาง อย่าดิ้นนะครับผม เดี๋ยวใส่ประแจไม่ได้ ห้ามสะบัดหลุดด้วยล่ะ ห้ามเอาประแจไปทิ้งนะแล้วมาขอใหม่นะ <laughs> โอเคครับผม ใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับ บ่าวกวางสวัสดี ลุงสงวนเนาะเรียกลุงเรียกตาได้หมดเลยครับ เรียกตานี่ก็ดี ว่าแก่แล้ว ต่อไปอนุญาตให้เรียกทวดได้เนาะอืม ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมายครับผม อ่าทำไมเมนค้างนะฮะ เมนค้างแล้ว คนเมืองในต่างแดนสวัสดี เรียกปู่ดีกว่าใช่ใช่ใช่ ถ้าเรียกปู่ทางนู้นก็ต้องเรียกย่าใช่ไหม อ้าวเม้นค้างแล้ว เม้นค้างเป็นอะไร ไม่เข้าใจ เม้นค้างทำไงดีอะ มองไม่เห็นใครแล้ว